มองอะไรคะ ไม่เคยเห็นคนสวยเหรอคะ ยังอีกยังจะมองอีกควักลูกตาเลยนี่
โอ๊ย
อ๊ะ ไอ้โรคจิตแกมาจับก้นจับเอวฉันทำไมเนี่ย
นี่คุณใจเย็นก่อนนะครับนี่คุณล้มมาทับผมเองนะครับผมไม่ได้จับอะไรเลย
ไม่จริง ฉันเป็นพยานให้ได้ค่ะ เมื่อกี้ฉันก็เห็นเหมือนกัน แกจับก้นน้องเขา
นี่ เห็นผู้หญิงสวยหน่อยอะไม่ได้เลยนะ พวกเราอะเห็นกันหมดว่าแกแต้อ่างน้องเขา เนี่ยคิดจะทำอะไรน้องเขานะ
แกลงจากรถไปเลยนะ ไป
ใช่ ลงไปเลยนะไอ้โรคจิต
ลงไปสิ
ใช่ ลงไปเลย ไป
ยังอีก
ลงก็ลงครับ
โรคจิต
คุณฉางเมื่อไหร่จะมาถึงเนี่ย จะถึงเวลา casting อยู่ละ
สวัสดีค่ะ แคทนักแสดงใช่ไหมคะ รบกวนขอเรซูเม่ด้วยค่ะ
เรซูเม่อะไรคะ นัดเขาไว้แล้วค่ะ เสียเวลามากเลยค่ะ ขอตัวก่อนนะคะหลีกไปค่ะ
อะไรเนี่ยเหวี่ยงมากเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อพิงกี้นะคะ อายุ 23 ปีค่ะ มีความสามารถเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทำได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนางเอกนางร้ายได้หมดเลยค่ะ
คุณน้องคะ คุณน้องรอสักครู่ได้ไหมคะ พอดีกรรมการอีกท่านยังมาไม่ถึงนะคะ
เอ้า แต่นี่มันเลยเวลาแล้วนะคะ
งั้นคุณน้องลองร้องไห้พี่ดูซิแบบว่าสอบไม่ผ่านนะคะ
โห ร้องไห้เลยเหรอวะ ร้องไงวะเนี่ยสอบตกแน่ๆเลย
พอค่ะ พอก่อนค่ะ พอก่อนค่ะ นี่คุณน้อง เรียนด้านนี้มาโดยตรงจริง ๆ ใช่ไหมคะ
จริงสิคะ ก็พิงกี้เนี่ยเรียนเกรดนิยมอันดับหนึ่งของการแสดงเลยนะคะ ไม่ต้องชมหรอกค่ะ รู้ว่าเก่งค่ะ
จ้ะ เก่งมากเลยค่ะ แต่ว่ามันก็ดูแปลกๆนะคะ เมื่อไหร่เขาจะมาสักที
เออคุณฉางคะทำไมเพิ่งมาล่ะคะข้างในเขาเริ่มแคสแล้วนะคะ
ต้องขอโทษทีนะครับพอดีวันนี้รถผมเสีย ผมเลยต้องนั่งรถเมล์มาครับ แต่ผมดันไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งไม่มีเหตุผลซะเลยครับกล่าวหาว่าผมเป็น ช่างมันเถอะครับ ถือว่าเจอเด็กไม่มีมารยาทแล้วกัน
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะให้มิวยกเลิกให้ก่อนไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับแล้วคุณเอ๋อยู่ข้างในหรือเปล่าครับ คุณมิว นักแสดงใหม่มาแคสวันนี้เป็นไงบ้างครับ
คุณฉางไปดูเองเถอะค่ะ
ได้เลยครับ
ไอ้โรคจิตบนรถนี่
ใช่ผมเอง
คุณฉางคะคุณฉางรู้จักกับน้องคนนี้ด้วยเหรอคะ
ก็เพิ่งเห็นท่าแท้เมื่อกี้แหละครับ เมื่อกี้เรานั่งรถเมล์มาคันเดียวกัน คนขับเบรกกระทันหัน ผมก็อุตส่าห์มีน้ำใจช่วยรับน้องเขาไว้แต่น้องเขากลับหาว่าผมเป็นโรคจิต เลยไล่ผมลงจากรถเลยต้องมาสายแบบนี้แหละครับ
อ๋อ คือคุณเป็นคนที่จะมาสัมภาษณ์พิงกี้วันนี้เหรอคะ เมื่อกี้พิงกี้ไม่ได้ตั้งใจนะคะ พอดีว่าตกใจนิดหน่อยอะค่ะ
คงไม่ทันแล้วแหละครับ คนแบบน้องเนี่ยไม่เหมาะกับการเป็นนักแสดงที่ดีหรอกครับ คุณเอ คนนี้ผมไม่รับนะ ช่วยเรียกนักแสดงคนใหม่เข้ามาแคสด้วย
โอ๊ยไม่ได้นะคะ พวกพี่ยังไม่ได้เห็นความสามารถอันสุดยอดของหนูเลยนะคะ
คุณน้องคะ ฝีมือการแสดงอันยอดเยี่ยมของคุณน้องเชิญกลับไปเรียนมาใหม่ก่อนให้พร้อมกว่านี้นะคะเชิญค่ะ
พวกพี่รวมหัวกันแกล้งหนูใช่ไหมคะ แล้วจะเสียใจที่ไม่เลือกหนู คอยดู
นี่หล่อนพอได้แล้วอย่า ฉันจะทนตั้งแต่เช้านะตั้งแต่บนรถแล้ว กลับไปเรียนมารยาทมาใหม่นะไม่ผ่านเชิญค่ะ
ก็เป็นตุ๊ดแล้วเนี่ย ตุ๊ดเอ้ย
เฮ้ยอารมณ์เสียตั้งแต่เช้าเลย